สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ในความฝัน ฉันเต้นรำกับดวงดาว ผู้ที่ปลุกฉันขึ้นมา คือคุณนี่เอง ไปดูดาวด้วยกันไหม ฉันจะวาดฝันอันแสนสุข เล่าเรื่องราวความฝันให้ฟังหน่อยได้ไหม เวทมนต์เปรียบดังท้องฟ้าที่ไร้จุดสิ้นสุดในยามค่ำคืน จะวาดดวงดาวในค่ำคืนที่ทั้งหมดหลับไหล ดวงดาวจะปกป้องเราเอง ฝันแห่งชัยชนะ